อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับผักบุ้งนิสสันสุดปังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผักบุ้งจะมาแนะนำทีมงานนิสสันสุดปังของเรานะคะ มาดูกันนะคะว่าทีมงานของเรามีใครกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมปั่นนิสสันสุดปังนะครับผมดูแล take care นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ ผมหนึ่งจากนิสสันสุดปังครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ตรงนี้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 ครับผม
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสุดปังครับ อยากรู้เรื่องรถทักหาผมได้ข้างล่างนี้เลยครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองครับ
ออกรถเริ่มต้นเพียง 9 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกรุ่นครับ